ครับนี่มาผมนะเวอร์ตี้มาเทนเรื่องในเกมโซไนนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ ผมก็จะมาแป๊บหนึ่งนะแม่งค้างเฉยโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมานี่นะครับรีวิวในตัวของ ผมก็ยังอ่านชื่อไม่ออกอยู่ดีนะแล้วก็ยังไม่ได้เอาไป search Google เลยว่ามันอ่านยังไงโอเคครับเอาเป็นว่าผมจะมาเล่นตัวทาโออิสนะครับผมจะเรียกว่า ทาโอส ไม่รู้ว่าพูดไม่ถูกผมควรเรียกมันว่าอะไร <laughs> นะโอเคครับช่างมันนะครับ ผมจะเรียกมันว่าทาโอก็แล้วกันนะครับ โอเคฮะ ทาโอนะครับเป็นตัวละครที่มีดาบนะครับเนี่ยดาบไม้นะครับเป็น อะไรนะเขาเรียกว่า อาวุธหลักนะครับ มีดาบไม้เป็นอาวุธที่เขาให้มานะครับโอเค อันนี้เดี๋ยวผมขอใส่ไอ้นี่ก่อนนะครับ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ what the fuck ยกถังน้ำไปด้วยละเดี๋ยวเอาอย่างอื่นดีกว่านะ นี่ไงนี่โอเคนะครับ แล้วผมก็ เอาของมาจากในนี้ ไม่มีแต่ดาบ what the fuck โอเคครับ ตรงนี้มีอะไรไหมอู้อันนี้มีเพิ่มนะโอเคก็ดี เดี๋ยวผมเอาแบตเตอรี่แป๊บนึง กดผิด ไม่ได้จะกดอะไรแล้วเมื่อกี้กดผิดนิดนึงนะโอ้เสียเงินฟรีเลยไม่เป็นไรนะฮะไป โอเคครับ เรา เริ่มกันเลยนะฮะ ถ้าผมพูดเสียงเบาไปขออภัยนะครับเดี๋ยวนะผมยังไม่ได้ลดเสียงเดี๋ยวลดเสียงสักหน่อยนะฮะ โอเคครับ ต่อมาผมจะทำอะไรผมจะใช้อันไหนดีผมจะใช้อันนี้ก็แล้วกันนะครับ โดยถ้าเรากดการใช้ skill นะมันจะเป็นการเรียกสายฟ้าขึ้นมานะครับ อ๋อไม่ใช่ฮะมันไม่ใช่การเรียกสายฟ้าเอาโทษนะ พอดีผม เอ้า อ๋อนี่อ๋อการ คือมันเป็นดาบเรียกสายฟ้านั่นเองนะครับเนี่ย พอผมกดใช้ไปแล้วมันจะเรียกสายฟ้ามาใส่ศัตรูนะครับส่วนอันนี้อ๋ออันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนโหมดเป็นการตีนะครับ นี่ไง นะเอ้ยอาวุธนี้ค่อนข้างจะดูดีใช้ได้เลยนะครับ เป็นอาวุธที่ดูดีพอสมควรเลยนะครับ เราสามารถใช้ความสามารถเรียกสายฟ้าออกมาได้แล้วก็ skill ของมันนะจะเป็นการเสกดาบออกมานะครับแล้วก็พุ่งไปหาศัตรู แต่ว่าค่อนข้างจะเล่นยากหน่อยนะครับ อันนี้เป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ ซึ่ง damage มันก็ไม่ได้แรงนะฮะโอ้ยใช่ แล้วก็ คือถ้าเข้ามาประชิดเนี่ยเราก็คือไม่มีโอกาสทำอะไรเลยนะครับโอเค damage การโจมตีแบบธรรมดานะครับอยู่ที่6นะรู้สึกว่า มัง <laughs> ไว้ก่อน ไม่รู้เฮียอะไรละมังไว้ก่อนนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ยไม่รู้นะครับเลือกไปก่อน เขาบอกว่าจะระเบิดหลังตายเหรอ เดี๋ยวลองดูนะครับนี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่เอ้ยตัวนี้ผมเข้าไปอยู่ใกล้ไม่ได้นะครับเนี่ยฮะมันระเบิดหลังตายนะครับ เอา easy นะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับตอนนี้ก็ผมบอกเลย จริงๆผมว่ามันออกไปแนว support นะเนี่ยตัวเนี้ยนะฮะ เนี่ยโดยเฉพาะ skill ดาบอันนี้ของมันนะครับคือแบบเราอยู่หลังไอ้นี่ไงเราอยู่หลังไอ้เนี่ยแล้วก็ให้มัน ตรวจจับศัตรูไปแล้วก็นั่นแหละนะฮะ ให้มันใช้ skill ไป easy นะ easy แล้วเราก็แค่หลบกระสุนไปนะมันอาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อยนะ นี่แน่นะฮะ เฮ้ยก็ไม่ได้โอ้เจ็บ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 เมื่อกี้ เพิ่งพูดไปหยกๆเลยว่าก็ไม่ได้ ช่างมันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเอาโอ้มันเสีย energy ด้วยนะครับเพิ่งเห็นโอเคครับ นี่ ใจคอเองจะมีแต่ดาบไว้ตูใช้นี่ไงฟะ ตัวนี้นะผมแนะนำนะถ้าผู้ชมไม่เก่งนะครับไม่แนะนำไม่ใช้นะเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างจะใช้ยากพอสมควรเลยนะครับ คือแบบเป็นตัวละครที่แบบค่อนข้างจะ คือท่านผู้ชมจะต้องใช้ skill play ที่ค่อนข้างสูงนะครับในการเล่นตัวละครตัวนี้นะครับโอเค เดี๋ยวผมใช้ไปเลยนะ นี่ แต่ว่า skill มันก็โหดนะครับ จะได้ใช้ไหมเนี่ยไอ้3อย่างอันนี้ โอ้ช่างมันนะครับเดี๋ยวผมเกาแป๊บนึงนะคันคอนะครับ โอเค เข้าเลยไป โอ้เข้ามาแล้วอ่ะสุดลำแล้วไม่ใช่ละว่า ไม่งวาด นะครับ ยิงไปยิงไปยิงไป อย่าคิดว่าเองมีไอ้นี่อยู่คนเดียวนะเฟ้ย แต่ว่าไม่โดนมัน แล้วโอ้โหระยะอาวุธมันก็แคบซะเหลือเกิน เอาไปกินซะ โอ้ยเจ็บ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 โอ้ย โอ้ย มันชอบยิงไอ้ระเบิดดาวกระจายอะครับ นี่เนี่ยคือถ้าผมเงียบไปในระหว่างสู้บอสก็ขออภัยนะครับเอา แม่งตายไปแล้วอ่ะ โอเคผมจะสู้บอสตัวนี้ได้ไหมเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะได้นะเพราะเลือดมันอยู่เท่านี้แล้วนะโอเค ก็น่าจะพอที่จะถูๆไถๆกับมันได้นะมึงจะโยนระเบิดอะไรนักหนาวะเนี่ยเป็นไรฮะบ้านขายระเบิดเหรอ นะค่า creeper เยอะดีเราเดี๋ยวไม่เกี่ยวผิดเรื่องเอ้ยผิดเกมดิ ผิดเรื่องบ้าอะไรโอ้ย ผมพยายามหลบอย่างสุดชีวิตนะครับ โอ้โหไม่นะ ไม่นะโอ้ยเจ็บ อันนี้ไม่ใช่เจ็บอันนี้มึงตาย ตาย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 เอ้ยเดี๋ยวอย่าล็อกอย่าล็อกขอร้องอย่าล็อกนี่เอา skill ฉันไปกินซะ ใช่จัดการมันจัดการมันอย่างนั้น แพ้ครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ผมบอกเลยเป็นตัวละครที่ไม่ถนัดอย่างแรงนะครับ จริงๆ คือเป็นตัวละครที่ผมไม่ถนัดอย่างแรงเลยนะครับ แบบโคตรรุนแรงที่จะไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวพูดอะไรของกูวะเนี่ยเมื่อกี้ นะครับ โอเค เรามาสรุปความสามารถของมันดีกว่านะครับ ได้แก่1นะครับ skill ของมันนะ เป็น skill ที่จะเรียกดาบจำนวนมากนะครับ มาไว้รอบๆตัวนะครับ แล้วเมื่อเข้าถึงระยะนะครับ ดาบพวกนั้นก็จะพุ่งไปแทงศัตรูนะครับ แล้วก็ปลิวหายไปนะครับ อย่างต่อมานะครับ อาวุธของ โอ้โห ชื่อไม่อ่านยาก จะอ่านว่าอะไรดีวะ คือมันเป็นชื่อภาษาจีนด้วยแหละนะฮะ ดูท่านะครับ โอเค อาวุธของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นดาบไม้นะครับ ซึ่งไม่ใช่ดาบไม้ธรรมดานะครับ เป็นดาบไม้ที่สามารถเปลี่ยนเป็น2 stage ได้นะครับ ได้แก่ stage แรกนะครับ เป็น stage ที่จะไม่ใช้ mana อะไรเลยนะครับ เป็นการโจมตีธรรมดาเป็นการฟันนะครับ ซึ่งระยะก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะฮะ อันที่2นะครับก็คือ stage ที่2นะครับ ก็คือ เป็น stage ที่จะสามารถเรียกสายฟ้าขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถโจมตีระยะใกล้ได้เลยนะครับ แล้วก็การเรียกสายฟ้าเนี่ยมันไม่ได้ถี่นะครับ มันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าใช้เวลาในการเรียกสายฟ้าอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็กิน mana ด้วยนะครับ2 mana ต่อ1ครั้ง การใช้นะครับ อะไรของกูวะเนี่ย โอเคนะครับ เอาว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจที่ผมพูดนะฮะนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่62 บาทนะฮะ แล้วก็ ยังไงต่อวะเนี่ย นะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับ มีเลือดอยู่ทั้งหมด4นะครับ มีเกราะอยู่ทั้งหมด4นะครับ ซึ่งค่อนข้างน้อยเลยนะครับ เมื่อเทียบกับตัวอื่นนะครับ แล้วก็มีมานาทั้งหมด180 ก็น้อยเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ดูจากราคานะครับกับความสามารถของมันเนี่ย ผมแนะนำนะ ถ้าจะซื้อให้ซื้อเป็น skill อันอื่นนะครับ ไม่ก็ถ้าท่านผู้ชมไม่มี skill play ที่แน่พอนะครับ ไม่มั่นใจในตัวเองอะเอาง่ายๆก็คือไม่มั่นใจในตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเล่นได้เก่งพอนะครับ ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับเพราะว่า มันไม่ได้โกงนะครับ คือเป็นตัวละครที่ถ้าไม่เก่งจริงมันจะไม่ OP เลยนะครับ คือท่านผู้ชมจะต้องเป็นคนที่มีไหวพริบค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะ เพราะว่า skill มันโหดก็จริงนะครับ แต่ว่า คือเข้าใจไหมว่าถ้าไม่ใช้ skill เลยนะครับ ใช้แต่ตัวเอง pure ๆเลยนะ มันจะ โอกาสจะชนะได้มันน้อยมากเลยนะครับ เพราะว่าผมเองก็เล่นไปดูแล้วนะครับ โอเคครับแต่ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าแน่พอนะครับ ซื้อเลยฮะ เอาเลยนะครับ ราคา 62 บาทนี่ผมคิดว่าก็คงจะคุ้มอยู่ละมั้งนะครับ แต่ถ้าเป็น 32 หรือว่า ราคาน้อยกว่านี้สักประมาณครึ่งนึงเนี่ย คุ้มกว่านะครับ ผมบอกเลยคุ้มกว่ามากๆเลยด้วยนะครับ อย่าง Engineer เนี่ย อันนี้ก็ ถือว่าคุ้มนะ ดูดิ Engineer มันยังมีเลือดกับมีเกราะเยอะกว่าแม่งอีกอะ <laughs> โอเคครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้จะเป็นเพียงแค่เท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับแล้วเจอกันครับ bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวละครต่อไปที่ผมจะมารีวิวนะครับ ก็คือตัวของแวมไพร์นั่นเองนะครับ หรือผมอาจจะไม่ได้รีวิวแวมไพร์นะผมอาจจะมารีวิวตัวละครสุดโกงอย่าง werewolf นะฮะ แล้วท่านผู้ชมจะได้รู้ครับว่ามันโกงยังไงครับ แต่ที่โกงเนี่ยไม่ได้โกงที่ตัวมันนะ โกงที่ skill อันนี้ครับ Devil นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้า bye ครับแล้วเจอครับ bye ช่วงนี้อัดโซนไอบ่อยนิดนึงนะ เพราะว่าไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะครับมาครับก็เริ่มเบื่อๆนะครับ แต่ก็มาครับเดี๋ยวผมจะกลับไปเล่นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอรีวิวไอ้เจ้าตัวพวกนี้ก่อน โอเค ผมเกริ่นนานมากนะครับ นานมากๆเลยนะครับ โอเค เจอกันครับ bye ผมพูดกี่รอบแล้ววันเนี้ย